วันนี้จะจะลองวันเกิดน้องฟิล์มอ่ะ
อ่าเร็วๆๆ Happy birthday
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
Happy birthday Happy birthday
Day to you.
you อีกอีก Happy birthday to you
เอาเยอะดูเยอะ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday.
อธิษฐานอธิษฐานนะได้
ทานก่อนแล้ว
อธิษฐานก่อนลูกอธิษฐาน
เก่งๆแล้ว
วันนี้วันเกิดน้องพิมพ์นะคะวันเกิดน้องพิมพ์เขาเนื่องวันที่ยี่สิบสี่มีนา
ก่อน อ่ะน้องพิมพ์
เอ
อธิษฐานยังอธิษฐาน
อ
ฉลาดฉลาด
ยัง เอาจะเอาเป่าเลย
เออวันนี้นภรเอาเค้กมาเป่าให้นะคะ
โอ้
วันนี้นภรหนูนภรกับพี่แตงโม
โอ้โห
เอาเค้กมาเป่าให้เอามาวันเกิดสวัสดีครับย่างสวัสดีครับ
ขอบคุณครับเขาพี่ยังขึ้นเราขอบ ขอบคุณครับ พี่เขายัง
อ้าว
ครับย่างครับย่าง
เทียนหาซื้อก็ไม่ได้ฟิล์มเค้กหาซื้อก็
เนี่ย
ขอบคุณครับพี่พี่เขายัง
ไม่ได้
ครับครับพี่แตงโมกับนภรย่าง
รู้
ขอบคุณครับแล้ว
อ่าเออเห็นไหมนภรเอาวันเกิดให้เห็นไหมน่ะ วันวันเสาร์นะเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์จะเอา
โอ้อ้ำอ้ำอ้ำเลยทีนี้อ้ำอ้ำเลยโอ้โห
เอาอะไรไปเลี้ยงนภรกับพี่แตงโม โอ้ โหดูดิกินใหญ่เลยน่ะ
ฝอยทอง
น่าเห็นไหม
นักว่า
อ่าวันนี้วันเกิดน้องพิมพ์นะจ๊ะ
เซเว่นก็ไม่มีเทียนแฟมิลี่ก็ไม่มี
จ้าสวัสดีจ้า